บู๊ยเป็นยังไงพี่น้องเบิ่งมันสิเทให้เบิ่งว่ามันสิเทได้บ่ล่ะบ่ล่ะยำปู โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะโอ้ สีสันบ่ล่ะโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งอ่ะโอ้เต็มเลยพี่น้องโอ้ยล้นบ่ล่ะขอขวดกระทะก่อนนี่ บ่ล่ะโอ้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา สีสันไหมขวดกระทะมาใช่แล้วเดี๋ยวขวดขวดกระทะมันแล้วก่อนเห็นบ่ โบ้ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเป็นตาแซ่บบ่ เลิศสแมนแตนเลยอันนี้เป็นยำปูยำนึ่งปูใส่ใส่แครอทใส่ข้าวโพดใส่พริกใส่เครื่องยำเนี่ยจ้ะหิมะบัตรีมันลุยมันลุยพี่น้องพี่น้อง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงก็เหมือนหงในน้ำโอ้ยแต่สแมนแตนเลย แต่เอ๋พี่น้อง วันนี้กับพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันมาจ้าเคยกันสบายดีอยู่บู๊สบายดีสู้มือสู้เว้นน้องแตงไทยกินอย่างเอามาให้แม่แล้วแม่จะอวดแฟนครับ โบ้ยน้องไทยกินสุดยอดเลย มันคืออะไรนะเธอเนี่ย โบ้ยปะนะ ปูยำปู ยำปู ยำหนึ่งปู เลิศสมัยแต่ได้นี่เต็มนี่กินหมดแล้วน้องไทยไม่ต้องมาบอกน้ำแม่เลยเดินนี่เห็นบ่ พูดนะ กล้ามมันนะ พูดนะ เลือดสมัยแต่เลยพูดนะ ปู มันมาเป็นปูม้าปูทะเลเด้ปูอย่างมูหู ปูแบบปูยักษ์เนาะน้องเนาะปูยักษ์ปูยักษ์ใหญ่ นี่แม่ก็จะกินอันนี้ ฉันจะกินน้องจะกินนี่ตัวแม่กับลูกล่านี่ น้องว่าล้ำนี่เห็นก็ มากินก็ลูกบ่เห็นบ่
ยังเยอะแค่
โอ้โหแบบที่เลย จวกอู้มันเป็นอันนั้นเนาะเพิ่นเดินอย่างน้อยนี่อัน เพิ่นเดินอย่างน้อยมาที่นี่ ลืมสื่อ
จืดที่ปาก
จืดที่สาเพิ่นเดินอย่างหน่อยเดี๋ยวก่อน ยำแหนมข้าวทอดพุทธไอ้คือนวลยำแหนมข้าวทอด
เอาก่อน
ยำแหนมข้าวทอดประดิษฐ์ผัก ผักพี่น้องเอ้ยผักมาเป็นสวน ว่างนี่ผักว่างนี่ แล้วก็ มันเป็นน้ำด้วยนี่ มันนี่วันหนังมันนี่วันอาทิตย์ happy happy วันอาทิตย์ day happy วันอาทิตย์ day to everyone happy วันอาทิตย์ day happy วันอาทิตย์ day to everyone โบ้เลยจะเป็นใจนะ happy วันอาทิตย์ day happy วันอาทิตย์ day to everyone happy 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 วันอาทิตย์ day to everyone โบ้เลยจะเป็นใจเลยแบบที่นี่ <laughs> ผัก จะก็ผักอย่างเป็นผักอย่าง เดี๋ยวใส่เลย เอาวางไปทางนี้ โอ้พี่หน่อย นี่เป็นผักสะระแหน่
ผักเยอะผัก
โอ้ผักแค่ผักหวานของไทยว่ะคุณน่ะ ชอบกินผัก คุณน่ะ เบิ่งเอา พี่น้องมีทุกผักเลยนะเธอ กินผักเยอะๆจะได้สวยจะได้เลิศสมันแต่งไงนะเธอ เชียดโชคดีจ้ะพี่น้องทุกคนทุกคนชนแก้วหน่อยที่เธอ เชียดอืมว่าชนแก้วชนแก้ว อยากกินลิ้นเอาอยากเมาลิ้นเองเป็นวางสิ
หอยน้ำใส
น้ำบริสุทธิ์ได้ จะเมาน้ำเมาน้ำเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เก้าอี้มันไก่กดดึงออกมาจากหน่อย ขอเต้นโซ่ก่อน ปูนี่ปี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 สับลายปูนี่ปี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 สับลาย ว่าได้หนีอีปีโดนนะ ว่าได้หนีอีปีหลายมือแล้วซ้อนฉันไปไหนนี่ ขอหนีอีปีสักหน่อยรู้เดี๋ยวสิมันแต่นี่นี่นี่ กลัวสิได้กินเนาะยาชมพูเอ้ยลีลาแท้ไม่ได้ลีลาเด้อจ้าชมพูแสงจันทร์ค่ะไม่ใช่ลีลานะคะชื่อชมพูแสงจันทร์นะคะ บอก น้องเทพก็สิอิ่มเลยดิ แม่มัวแต่เว่า ตักจะรู้เป็นนี่มัน
แม่มาเอานี่กะ
ฮะ
หมูแดดเดียว
อ๋อมูเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแม่กินนี่ก่อนไม่มีอันนี้ตัวเดี๋ยวก่อนแม่อวดแฟนครับ <laughs> มีหลายอย่างไง ธรรมชาติ อืม ยอดผักเกษตร เลิศ ปลาเซ็ตมืออืม อืมแซ่บพี่น้อง
ท
น้องได้กับล้ำทั้งคุณแม่กับแซ่บทั้งพี่วะอืมล้ำกับหมายถึงว่าแซ่บ แซ่บกับหมายถึงว่าล้ำ
ำล้ำก็แปลว่าล้ำวง
อร่อย อ๋อล้ำไป <laughs> ล้ำแปลว่าล้ำวงอ่ะล้ำวงกับล้ำวง อร่อยมากๆนะเธอ ลำวงลำวงดาวดาวดาวได้แต่ดีดง เป็นเมี่ยงไง อืม
ติดหน้าเขากินหมูกระทะเหรอ
อืม
ติดนี่ก็ยังกินอยู่เลยแต่ไม่ติดหน้านะ
ทีนี้จะบอกมัวเตี่ยติดไปชวนแม่ไปติดหน้าหรออืมต้องใช้บ่ได้ทำงานไงหยุดไงเสาร์อาทิตย์ไง ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่หยุดนี่ ชวนแม่ไปหากินอืมก็ซื้อไงฟังแม่ลูกไง มันออกหากิน
อยากให้เขาเปิดร้านอาหารแล้วเนาะ
อือ ถ้าเขาเปิดเขาก็ไปหานั่งกินกันบ้าง
อืม
สบาย
ไม่เคยเห็นมะละกอกัน โอ้โน อันนี้เห็น
อันเนี้ยลูก
ต้องเรื่องมะละกอ
กินอันเนี้ยดีนะ
อืม
ตดดีนะลูก <laughs> ตดปุดปัดปุดปัด <laughs> อืมครับ อืม ครับ น้ำจะปักมือ
เริ่มเผ็ดแล้ว
ไปล่ะ กินบนท่านนะ ฟังว่า กินเก่งจะขอบคุณกินเก่ง กินกับบ่พากันอ้วนหรอก อย่างบ่คือตื่นไร
<laughs>
นี่ขนาดกินอยู่นะ ชวนแม่ไป แม่แม่อาทิตย์หน้าเขาไปเห็นหน่อย ซื้อของมาเต็มตู้เลยชวนแม่ไปทำมั้ง บ้านมันไก่มันหรอวะ เดี๋ยวถ้าเขาเปิดร้านอาหารเขาไปกินอันนั้น อันนี้ก็เป็นห้องนี้เขาฮอตพอตบ่